สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สิไปไส
สิเขาทำไปเบิ้งพญานาคนี่นะเขาคือว่าหายแท้
เอ้าพญานาคให้บ่ย่านบ่
บ่บ่ย่านเขาไปเบิ้ง
เพิ่นดูเด้
ดูกับสร้างเพิ่น
<laughs> เอาไปไปไป
ไปเบิ้งกัน
ถ้ำสิรินาคา ครับคุณแม่สิไปเบิ่งพญานาคว่าซั่นแต่ว่าพญานาคในถ้ำนี่เพิ่นว่าดุคักเลยนะแต่ดุบ่ดุก็ตามคุณแม่ศิลปินมักม่วนไปเบิ่งเนาะครับเนาะ <laughs> เออเออ โอ้ ทางในถ้ำคือสวยแต่คุณแม่
สวยค่ะ มาหน้าตามมาเลยค่ะ
ครับก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ มีพระพุทธรูปและในถ้ำนี่ครับ เป็นไหนคุณแม่
สวยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ทางในแสงบูบาบูบาคุณแม่
บ่ย่านเลย
<laughs> ใส่คือว่าบ่ยัน <laughs>
แต่ว่าตามมา บ่ย่านแน่นอน ตามมาเลยตามมาเลยพี่น้อง
เออเออ เออผู้อื่นเขาได้เฮาก็เขาได้เนาะ
แม่นค่ะ
ไปไป
จักตัวน้อยตัวใหญ่ละเต็มไปหมดเลยค่ะค่ะพี่น้อง
ครับโอ้ แสงสีเนาะปานสีมรกตเนาะ
แม่นจ้ะ
สีสีเขียวสีฟ้าสีแดง
หลายสีสารพัดสี
สารพัดเนาะครับ
เอาตามมาตามมา
มันคือเป็นตาย้านคุณแม่
บ่ย่านแต่ว่าบ่ย่านอีแม่บ่ย่าน
<laughs> เอาบ่ย้านก็ไป
ไป
<laughs> เออ
ตามมาตามมา สีแดงสีเขียว
ครับข้างล่างนี่ก็เป็นน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำนี่ใสแน่วเลยครับ มีลานหิน ให้ พระภิกษุเพิ่นไปนั่งสมาธิเนาะไปแล้วคุณแม่ <laughs> เออ เขาในถ้ำแล้วทุกซอกทุกมุมแล้วเพิ่น <laughs> บ่ว่าไปไสต้องสำรวจให้เบิดเพิ่น <laughs> ว่าซั่นขาดทุนเออ
เขาคุ้มค่า
ครับ <laughs> โอ้มี
ลงมาให้เลย
ครับมีพญานาคคุณแม่
แม่นจ้ะ สวยไหมคะสวยไหม
ถ้ำนี่ก็มี แสงสีต่างๆเนาะ
จ้า นั่นลูกพญานาค
สีฟ้าสีม่วง
ลูกแก้วพญานาคบ่
<laughs> โอ้ สีม่วงคุณแม่สวยงาม
ตามมาตามมาตามมา
ครับ อุ้ย อุ้ยตาย ยังนั่น อู้ คุณแม่ เมื่อกี้นี่ผมเห็น แปลกๆเลยครับ
พญานาคค่ะ สวยบ่ค่ะ น่ากลัวบ่ค่ะ
<laughs> เห็นอีหลีเด้คุณแม่
น่ากลัวไหม คุณแม่ไม่กลัวตามไปเลย
ครับผู้คนก็มากราบไหว้นะครับเนาะคนเข้าคนออก <laughs> ครับ มีดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาก็มีขอลาภขอโชค <laughs>
ได้แล้ว
อยากได้โชคได้ลาภ กดติดตามช่อง ศิลปินมักม่วนไว้ เดี๋ยวจะตามไปบอก ที่บ้าน
เสียงอิหยังดังแว่วๆอยู่ในหูนี่ เป็นแปลกๆ ครับถ้ำนี่เป็นถ้ำใหญ่เนาะครับเนาะ หลายซอกหลายมุมผมบางอย่างเนาะนี่ <laughs> หยังล่ะคุณแม่
ได้
เทียน บูชาพญานาค ครับ บูชาแล้วเดี๋ยวคนก็รับนะครับเนาะ ครับ ขอโชคขอลาภบ่ล่ะ
ขออยู่จ้า
<laughs> ฝากขอซุปหน่อไม้น้ำแน่ <laughs> ข้าวเหนียว <laughs>
บางคนก็ได้บางคนก็ได้บ่ได้ค่ะ แล้วแต่ใคร ถือโฉลกก็ได้บ่ใครถือโฉลกก็บ่ได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยแม่นดีนี่ เฮ้ยจะไปอีหล่ะ อุ้ยเป็นตาย้านอย่าไปอย่าไป อุ้ยกลับมาลูกหล่ะกลับมา ไปหยังล่ะคุณแม่ศิลปินมักม่วนน่ะ
ไปเบิ่งอะแล้ว
ห่วยบ่ย้านบ่
บ่แล้ว
<laughs>
มามาตามมาไปเบิ่ง
โอ้ปวดขึ้นมาเลยยากเด้อ
ไปเบิ่งพญานาค อุ้ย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  ตัวบักใหญ่ แม่นอีหลีแม่นอีหลี มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันมาเบิ่งนำกันเร็วๆเขามาเบิ่ง
โอ้ยบ่ไปนำแล้ว
มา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 เบิ่งมาเบิ่ง ว้ายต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 าย
ไม่หยังหรอกไม่หยังหรอกคุณแม่ เปิดตูตลาด
แม่นี้ แม่นี้
ตามมาแล้วคุณแม่ตามมาแล้ว โอ้ย โอ้ย มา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  แล่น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  มามามาออกมาออกมา โอ้ยว่าเอาแล้วว่าเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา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 
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆกดติดตามด้วยวันนี้สวัสดี